สวัสดีครับพี่ๆน้องๆมื้อนี้พอกับคนผู้ให้เสียงดีก็กับช่างพิณบ้านๆนะครับมาลัยทองเสียงพิณมื้อนี้ก็ เฮ็ดงานครับแต่ว่า ก็มีพิณงานนะครับก่อนส่งครับมื้อนี้ก็ ไม้กวางแดงครับสีสันสวยงามแบบ สุดจัดเลยครับเนาะสามเสียงครับ ครับไม่ชิ้นเดียวนะครับเนาะ ขอบคุณ ผู้อุปการะคุณนะครับเนาะผู้ที่ชื่นชอบในพิณมาลัยทองนะครับเนาะงาน handmade ครับนี่ก็วันหนักถอดได้ครับ ซี เอ็น ซี ของกิ๊กจอดนะครับเนาะมาขัดชีชวีวันในสวยงามครับแล้วก็ ลูกบิดตันนะครับเนาะ ใหม่ย่างงามนะครับพี่น้องเมืองเอาครับ เป็นไม้ชิ้นเดียวนะครับเนาะบาดำครับ เฟสจัมโบ้นะครับ สองจุดเก้า ครับสามสาย humbucking ของพี่กุหลาบฟินแลนด์นะครับเนาะเสียงสไตล์ Fender Gibson นะครับตัวนี้อุ่นๆแบบ แปดจุดเก้า เค นะครับแล้วก็ เล่นได้สามเสียงครับ หนึ่งวงรุ่น volume นะครับเนาะหนึ่ง volume นะครับเนาะไม่ใช่วอลเร็วหมดครับหนึ่ง volume อันนี้ชื่อสดๆครับหนึ่งโทนนะครับ สวิตช์สามทางนะครับในสามเสียง เอาก่อนลองเสียงกันลองถอดมั้งครับ นี่ครับเสียงตู้เลย เอ เจ นะครับเนาะ เอ เจ น้อยๆนะครับเนาะเอาแบบตู้น้อยๆมาลองกันแบบสดๆได้ครับ บ่หลายใหญ่ห้างครับพี่น้องฟังเสียงบอซิมีกีมานะครับเนาะ อันนี้คือปิดเสียงไว้นะครับเนาะ ปิดเสียงไว้นะครับเนาะจะสิมีเสียง รบกวนหรือไม่นะครับเนาะอันนี้คือบ่มีหยังนะครับบ่มีกาวมีหยังครับเราก็เสียบสดๆนะครับเปิด volume ครับ เปิดโทนครับโทนก็เปิดแล้วครับ มิดซีรีครับพี่น้อง บ่มีเสียง รบกวนนะครับเนาะฟังเบิ่งครับ ครับ มาต่อกันครับอันนี้มาฟังตัวหน้าครับพี่น้องตัวหน้านะครับตัวหน้าครับ อันนี้คือสามเสียงแท้แน่นอนครับอันนี้คือทีนี้มาฟังตัวหลังครับ จะส่งงานมานี้นะครับเนาะเลยเปล่าเนี่ยครับนี่ครับ อันนี้คือเสียงสดๆจากตู้เล็กๆนะครับเนาะแบบโปรพันนี้เลยครับ อันนี้คือ หน้าเราหลังนะครับไหนมาตัวกลางครับ เสียงก็ยังอิ่มนะครับก็ยังแสบใสแต่ว่าหนักแน่นนุ่มนวลครับ ฟังเสียงครับเป็นครับ มิดซีรีครับพี่น้อง ไม่มีเสียงกล่าวตอดนะครับเนาะไม่ว่าตบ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 ไม่มีเลยครับเนาะกิเลสกับไม่มีครับวันนี้ครับฝนตก ฟังตัวหนาบ้างครับพี่น้องตัวหนาครับ อ่านี่คือตัวหน้านะครับเนาะ เอาฟังตัวหลังครับบัดนี้ครับ ตัวหลังนะครับเนาะ ตัวหลังก็ยังแบบเสียงยังเสมอกันนะครับเนาะ ฟังครับ นี่คือตัวหลังนะครับเนาะ นี่ครับตัวหลังนะครับ มาตัวกลางครับวันนี้ครับ สองตัวนะครับเนาะบวกกันนะครับสามารถบวกได้นะครับเนาะสามเสียงอิ่มๆครับ เสียงยังโอเคครับพี่น้อง บ่มีดรอปครับอันนี้ครับ ฟังครับ อันนี้เรียนแบบแมงภูนะครับตอมดอกนะครับ โอ้มือของกันพี่น้อง <laughs> มือล็อกครับ นี่แหละครับเสียงนะครับเนาะ อันนี้คือการรีวิวสดๆนะครับพี่น้องแบบว่าบ่มีหยังซอยนะครับเนาะเสียงออกจากตู้เลยครับ ถ้าเสียงสดก็ดังซะมีนะครับเนาะส่วนไปใส่เอฟเฟกต์หรือว่าตู้ดีๆก็เสียงคงกะ คงสุดยอดกว่านี้นะครับเนาะ นี่ครับเสียงครับ อันนี้คือ มีความหวานมีความนุ่มมีความใสในตัวนะครับพี่น้องตัวหน้าก็ดังม่วนครับ ตัวหลังก็คือ นี่ครับ ดังใสครับ ดังใกล้เคียงกันที่สุดครับเนาะ แล้วก็ตัว บวกนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับสุดจัดเลยครับพี่น้องลายใหม่ก็สวยงามนะครับเนาะ อันนี้คือ ขัดปัดเงานะครับเนาะ เนียนนะครับเนียนเรียบนะครับเนาะ ฝากอีกผลงานหนึ่งนะครับจากงาน handmade ของช่างพิณบ้านๆนะครับเนาะอาจารย์มาลัยทองขอนแก่นครับเมืองขอนแก่นนะครับคนผู้ให้เสียงดีเขา คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้องเดี๋ยวพบกัน คลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ